โอ้
อะไรงานหน้าเอาไหม
<laughs> ไอ้ตั้มกากอะไรน้อง ไม่เป็นไรตั้มพี่ว่ามันก็ดีอ่ะ จากที่เห็นมากับ
ตอนแรกนึกว่าจะไข่
ที่ทำแฟนในเมืองผิดหวังกูขอโทษด้วยนะเว้ย
2 ปีผ่านไปเนี่ย
จะจบเท่าไหร่กูก็ชนะเว้ย
โดนเล้าเหรอตั้มโดนเล้า
รออะไรอ่ะ
2 ปีผ่านเดี๋ยวเว้ย2 ปีเว้ย
รู้สึกไงตั้มเวลาโดนเล้ารู้สึกไง เจ็บใจอะแค้นนะ แค้นเหรอตั้ม นี่แหละมันจะได้มีไฟน้อง อย่าไปซีเรียส พี่เป็นกำลังใจให้
กำบัด
อย่างน้อยน้องๆมันก็ทำดีนะพี่ว่าจากที่แบบตอนแรกโดนนำ2-0เลยก็กลับมาได้
เสียดายว่ะไฟแต่ไฟนี้ ตอนแรกนึกว่ามันดูมีภาพมากๆเลยนะ
ต่อ
ตีเปิดตายเปิดโคตรเยอะ
อยากเหมือนกัน
เสียดายไฟนี้จังวะไอ้เหี้ยกูแบบ
อยากต่อพูดจริงนะ
เหี้ย
แต่ผมเปิดตีตายไป3นี่ผมไม่ได้อะไรนะพี่ พี่ตายไป3แล้วผมไม่ได้อะไรนะพี่ผมมีโอ เลยด้วย
กูก็เห็นมันดูตายตั้งเยอะนะ
พี่ตั้มพี่คาใจเปล่า
ต่อเลย
คาใจพี่ก็ต่อเลยน้องๆมีไฟ
ต่ออยากต่อ
มันได้ไฟ
ไม่ผมร้องกินหลังบ้านไปเลย
<laughs> บ่เป็นอย่างบ่มีอีหยังมาพังทลาย
พี่คาใจเปล่า
แต่ว่าเมื่อกี้ผมว่าพูดตรงเหมือนหลังบ้านไม่มีพี่แต่ผมไม่ทำก็
ที่มันมีแต่มันแพ้สามคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาน้อย
ไม่ต่อไม่ต่อนะยังไม่ต่อ ติมกดเงินไว้เล่นนะในตัวเลย
สภาบอกไปนี่เขาสอง
ไม่ได้มายาวมาช่วยน้องเฉย ไม่ได้มาอยู่ยาว เนี่ย story นี้แหละ
ในเนี่ย
ไม่มีเวลาเล่นเลยสิ
ต้องพูดเนาะ
พูดอยู่แล้ว จุเลยจุ
ของไหนแล้วสอง
สองแล้วสอง
ใช่ครับ เอาเวลาทำอย่างอื่นครับ
ไม่ว่า อ่า
นี่แหละเอาเกี่ยวคอมนี่แหละ
พี่มอนร้อนจัดเลย
เก็บขยะ
งง
<laughs> ขายก็แย่ละ ไหว ความไม่แพ้จะหลอกให้มันเป็นเหล็กไอ้ตั้มอ่ะ เล่นแรกแล้วหรอครับผมอะ
ใช้น้ำปลาหมึก
เล่นแรก
พร้อมครับพี่วัน
ขอคนมาจดหน่อยคนหนึ่ง เอาไม่ต้องมีพี่กี้มาแล้ว โอเคเอาพร้อมคุยทั้งคู่ไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับพี่
ไหนมารายงานได้เห็นว่ามีคนเปิดไมค์ auto ด้วยเหรอ ไหนมาดิ
แล้วพี่
เห็นว่ามีเปิดไมค์ auto กับบัฟไม่หยุดเหรอถ้าหน่วยงานเข้าอ่ะ ยังไงมีไหม
เปิดไมค์ auto มีครับ
ถ้าไมค์ auto มีครับพี่อ้วน
อ่าฮะ
ไมค์ auto มีครับแต่ว่าหน่วยงานเข้าแล้วก็หยุดกันครับ
งานเข้าแล้วหยุด
ใช่ครับ
ไม่หยุดนะพี่ตั้ม
เรามาแจ้งว่า
มันน่าจะเป็นไฟนะครับพี่วันมันจะมีไฟหนึ่งที่เสียงมันดับไปครับ ที่ดับทั้งประเทศอะครับพี่ พอเสียงมาผมก็บอกให้น้องหยุดก็หยุดเลย
โอเค โอเคเอาเรื่องไมค์ auto ก่อนเอาเรื่องไมค์ auto คนไหนเปิด
อ่ะนี่ครับหัวดำ
เปิดทำไม
ผมเล่นไม่ถนัดเวลากด มันคีย์บอร์ดมัน ยาว
เคยอ่านกฎเล่นเคยอ่านกฎการเล่นไหม อ่านกฎประเทศไหม
โห
มี
รู้ไหมเนี่ยว่าข้อหาพอๆกับใช้บั๊กนะที่มึงทำอยู่เนี่ย ไม่งั้นเขาจะมีขอเปิดไมค์พูดเหรอ
ไม่แต่ผมตอนตายผมปิดนะครับ
แต่ได้ยินว่าเปิดไมค์ auto ไง มันมีคนแจ้งมา
เฮียคน เฮียเกลียดเหรอวะ
เปิดตอนไฟครับแต่ตอนตายผมปิดไมค์นะครับ
สภาแจ้งมีสภาแจ้งกับผมมาว่าตอนตายก็ยังมีเสียงหลุดออกมา ทั้งที่ว่าเราก็ไม่ได้ขอเปิดไมค์ไงนึกภาพออกไหม มันก็ไม่ต่างจากการใช้บั๊กอ่ะ
เฟกแย้งได้นะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้พี่อ้วนเขาฟังจากสภามามุมเองเป็นไงเองพูดได้เลย
ขอโทษด้วยครับไม่ผมแต่ตอนตายผมปิดนะครับผม stream อยู่
อืมอืม
มีหลักฐานอยู่ครับ
โอเค โอเคเราว่างั้นไดมอนด์เฮดมีการฝั่งกากินันได้มีการเปิดไมค์ auto ด่าไหม แบบว่าตายแล้วเปิดไมค์ auto ด่าขึ้นมามีไหม
มีปะ
ไม่มีครับพี่ก็มีแค่เปิดมาโต้ก็มีพี่คนเดียว
เขาถามไดมอนเฮด
มีหลุดมาอยู่พี่มีหลุดมาอยู่พี่พี่ตั้ม
น้องบอกว่ามีนิดๆหน่อยๆครับ
มีแลบมา
แบบมีจังหวะตายอะไรอย่างเงี้ย
งั้น ถ้ามีนิดหน่อยงั้นพี่ปล่อยผ่านนะ
ชัวร์ไหมยังไง โอเคครับปล่อยผ่านได้เลยครับ
มีเกิด
ปล่อยผ่านนะโอเค
ผมก็แลบป่ะพี่
ที่ต้องเรียกมาถามที่ต้องเรียกมาเตือนเนี่ยฝั่งกากินังเนี่ยเพราะว่าที่พี่ได้ยินมาคือค่อนข้างพี่ได้ยินมาว่าเหมือนเปิดไมค์ด่าแต่น่าจะไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่เปิดไมค์ด่าเหมือนไมค์ auto แล้วด่า
อ๋อโอเคครับ
แต่โอเคถ้าไดมอนด์เฮดว่างี้เราว่างี้ก็โอเคงั้นก็ปัดตกไปไม่มีอะไรครับ โอเค เรามีอะไรขอโทษขอโพยไหมทั้งสองฝั่ง
โอเคครับก็ฝั่งกากินังขอโทษไดมอนเฮดด้วยครับอันนี้ผมเป็นตัวแทนพูดแทนน้องๆแล้วกันแต่ว่าตั้มอันนี้อยากคุยอย่างหนึ่งฝั่งหมึกมีหลุดอะไรไหมที่แบบว่าคำที่มันไม่ควรพูดมีไหม
ไม่ชัวร์เลยครับเพราะว่าตอนตายทีไรโดนแย่งมาตลอดเลย
โอเคส่วนฝั่งหมึกอ่ะอันเนี้ยเราคุยกันจะได้เคลียร์เนาะเพราะว่าจบจะได้จบจริงๆคือฝั่งหมึกได้ยินว่ามีคนพูดว่ามีโสเภณี แล้วก็ไฟท์สุดท้ายเนี่ยตอนจบเลยที่อันนี้ผมขอพูดนะครับพี่อ้วนขอโทษนะครับ คือโฟนถามว่าพวกน็อตเชงมีคุยอะไรเปล่าแล้วสวนมาว่า อะไรนะโฟน ใช่ ตอนที่จบไปแล้ว ใช่ครับ มีแค่นี้แค่อยากมาเคลียร์กันให้มันจบจะได้ทุกอย่างจะได้เคลียร์
ผมไม่ได้ยิน
โฟนมาพูดเหตุการณ์จริงๆเลยได้ไหมเพราะว่าพี่ไม่ได้ยินอ่ะ โฟนพูดเลยพูดให้พี่วันได้ยินด้วย ไม่เอาคำพูดเองนี่แหละง่ายๆเอาง่ายๆเราคุยกันดีๆอยู่แล้ว พูดเลยพูดเลย
ผมพูดโอ้ยโทษครับผมพูดว่า คล่องแล้วเปล่าหวยมาเชฟ แค่นี้ครับผมพูดแค่นี้
อ่ะ แล้วเขาสวนมาว่าไง
พ่อมึงอ่ะเฮีย
<laughs> ใครพูดวะ
ว่าผมก็
โคตรเกลียด
มาเคลียร์
ใช่คุยมาเคลียร์ตั้มใช่คุยมาเคลียร์
คือมึงอยากให้ขอโทษกันหรือยังไงครับ
พี่มีคลิปตายมันยังตะโกนด่าอยู่เลย
แล้วแต่ตั้มที่ตั้มพิจารณาเลยว่าตั้มอยากให้เป็นแบบไหนแต่ว่าอันเนี้ยคุยมาเคลียร์ไม่ได้จะไปแจ้งใบหรือว่าไม่ได้จะอะไรเลยคือจะคุยให้จบตรงนี้เราได้ไม่ต้องมีแผลอะไรต่ออีกเล่นจบก็คือจบ เหมือนเดิม
ถ้าเกิดคุยให้มาเคลียร์
ด่าไปว่าโสเพณี
ใครเป็นคนพูดอะคำเนี้ย ที่ไปด่าพ่อเขา ออกมาหน่อย
ใครวะ
พี่ ใครนะ อยู่ตรงนี้ปะ
ด่าพ่อมันนะผมด่า
มานี่หน่อยก็ได้
อะไรนะพี่ตั้ม
มานี่หน่อยมานี่หน่อย มา คุยขอโทษอ่ะมันจะได้ไม่ต้องโดนมีใครโดนแจ้งไง
วิมันว่ะเดือดว่ะเดือดว่ะ เดือดว่ะเดือดว่ะ
พี่ตั้ม
เดี๋ยวเรียกให้อยู่มึง
พี่ตั้ม
พูดเลย
นี่ขนาดอันนี้นี่ขนาดผมไม่ลั่นนะเนี่ยโหถ้าลั่นจะขนาดไหนอะนะ ลองนึกภาพนะถ้าผมลั่นปุ๊บลั่นเมื่อไหร่คนในแก๊งแม่งลั่นตามผมแน่นอนผมรู้อยู่แล้วนิสัยอะ เวลามีคนคนนึงแม่ง บงการอะ
เพราะว่าพวกมึงอะทำให้มึง คนในแก๊งกูเองเนี่ยแหละทำให้กูบีบให้กูพูดมันอะไรไม่ได้ หมด กูพูดเยอะไม่ได้ก็เพราะว่าพวกมึงคนเพราะว่าคนในแก๊ง
เดี๋ยวเรื่องนี้
นั่นเลย
เหมือนตั้มได้ยินว่าตั้มเดี๋ยวจะให้มาคุยกับโฟนใช่ไหมครับคนนั้น
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวไม่รบกวนเวลาพี่วันก็ได้ครับพี่วันมีเรื่องไหนพูดไหม
ใจเย็นๆ
อ๋อโอเค โอเคครับ
เรื่องมันไม่จบง่ายขนาดนั้น
โอเคครับโอเคโอเค
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วพ่อหนุ่ม
มีข้าวไหมพี่
นะไม่แจ้งใบก็ไม่ได้แปลว่าไม่โดนปรับนะจ๊ะ
ผมมีข้าวไหม
ก็ต้องเคลียร์ให้จบตรงนี้
เดี๋ยวผมคุยกันนอกรอบก็ได้ครับพี่วัน
อะไรนะจิน
ไม่ได้คุณเมิร์กแม่
จินพูดอะไร
ผมไม่อยากให้มีปรับมีอะไรไงพี่ผมแค่มาคุยเพื่อจะให้มันจบกัน
มันไม่ได้ไม่งั้นก็ถ้าไม่ปรับกันมันก็หลุดด่ากันไปเรื่อยเลยดิ
ที่แลนกับกูหน่อยนะเว้ยทุกคนเลยนะกูขอทุกคนนะ
เรารีบไปไหนเรารีบไปกินเหล้าหรืออะไร
ถูกครับพี่ ถูกครับ
ส่งน้องๆไว้เราไม่โดนปรับหรอกน้องๆเราโดนปรับ
แต่ผมรอจ่ายไงพี่
มีค่อนข้างหลายคำที่มีหลุดๆมาบ้าง ไหนตกลงมีด่าคำไหนกันบ้างครับลองว่ามาเลยจะได้ปรับทีละคำไปเลยฝั่งละกี่คำ
หมึกนี่
หรือเอางี้ไหมหรือเอางี้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถามเบื้องบนให้อีกที
เรื่องอะไรนะ โกอยู่
โอเคถือว่าเบื้องบนเป็นใจให้พวกมึงมากนะ
โอเคครับแค่อยาก
ไม่
ส่งขอโทษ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 
เราได้รีบอ่ะส่งมาฝั่งละคนครับรับบินไปคนละล้านฝั่งละล้านนะครับ กี่คำไม่รู้สภาพิกกี้ปรับไปฝั่งละล้านไอ้แจ๊ะใครเนี่ยโมจิกับ
ครับผม
โมจิพิกกี้ปรับไปฝั่งละคนอุ้มไปเลย
ครับ
อุ้มนะคะ
เดี๋ยวปรับก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ
ชอบเลยท่าแน่มึงอ่ะ
กลัวครับท่านี้เมียโดนปรับเป็นอะไรอุ้มอย่างเงี้ย
คนยืนข้างๆเราโดนบินไปด้วยนะ
โดนนะโฟนกูไม่จ่ายให้มึงนะบอกก่อนถ้ามึงโดนไปด้วยอ่ะเรียบร้อยครับ1 ล้านอิ่มครับ
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราเคลียร์เรื่องอย่างอื่นก่อนเรื่องเดิมพันครับเดิมพันจ่ายกันได้เลยไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
จบมาจ่ายเลย
โอเค
เดี๋ยวรบกวน
257
ทางกากินังเราอย่าเพิ่งต่อยกันนะ โอเคทั้งคู่รับโปรเทคไหมครับ
รับครับไอ้นางรับครับ
รับทั้งคู่นะโอเคงั้นก็แยกย้ายพักผ่อนได้เลยครับ หวังว่าจะจบจริงๆนะให้มันจบจริงๆนะครับ
ครับพี่อ้วน
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่อ้วนครับแต่ไม่เทขอบคุณครับขอโทษด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่มอนครับ
ว่าไง
เจอแล้วนะ
แสบ
พี่มอนไปเลยไหมโหลพี่มอนไปเลยไหม
แสนนึง
นะขอไวๆนะใครอย่าช้านะ ไปให้ไวเลย
แล้วคือพวก
แบสเกอร์ไรอยู่ ไปไหนตั้ม
นี่พี่มา ไปแลนด์ไวๆจะได้ไม่เสียเวลาคนอื่นด้วยไปอยากคุยอะแลนด์ไปรวมแลนด์หน่อยจะคุยกูอยากคุยเยอะเลย แต่หลายเรื่องเลยไปหน่อย
อีลี่เหรอเดี๋ยวดูก่อนนะวันนี้ผมว่างไง แต่พรุ่งนี้ผมไม่น่าว่างนะ ว่างแค่วันนี้วันเดียววันพรุ่งนี้วันที่20ไม่ว่าง แล้วก็อาจจะไม่ได้ว่างยาว